มันเป็นเรื่องง่ายที่จะปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ต้องหวนคิดถึงมันอีกครั้งหนึ่ง อืม หญ้าสีเขียวส่องประกายแสงอาทิตย์และตัวเธอ อ้าว โซยองฮันจากห้องที่แปด เธอเคยอยู่ที่นี่ อ้าวลืมสมุดอีก อ้าวเราสวัสดีฮะวันนี้อยู่กันในเกม White Day กับมอดภาษาไทยครับ เห็นเกมนี้มีมอดภาษาไทยก็เลยซื้อมาเล่นเพราะว่า จะได้ไม่ต้อง นั่งแปล เพราะแปลก็ไม่เก่ง น่าจะเป็นเกมผีนะ ผมแค่อยากจะเอาของขวัญมาให้เธอและ ได้ไดอารี่ที่เธอลืมไว้ อืมอ๋อ เกมนี้ไม่มีเสียงพากย์ใช่ไหม งั้นผมก็ต้อง ทำเสียงพากย์ให้เอง แต่ว่าผมกลับถูกกลืนกินโดยโรงเรียนแห่งนี้ นางอยู่ที่โรงเรียนเหรออืม อ้าว ปิดแล้ว แล้วเราจะเอามาคืนทำไมถ้ามาคืนที่โรงเรียนอะ โรงเรียนมีหอ อ้าว อาคารหลักแผนกที่หนึ่ง สิบสามมีนาคม ประมาณ สี่ทุ่ม มีวิ่งแล้ว สายญี่ปุ่นมาเลย เออ อะไร วิ่งและย่อง คุณสามารถวิ่งหรือย่องกดปุ่ม ชิป แล้วก็ คอนโทรล โอกาสที่จะถูกภารโรงจับได้ลดลงเมื่อคุณย่องอยู่ คุณจะเวียนหัวหากวิ่งมากเกินไป อย่าลืมหยุดพัก ก็สำรวจกัน ห้องน้ำหญิง อือฮึ โรงเรียนมัธยมปกติอะ สามารถบันทึกเกมได้โดยใช้กระดานขาวทั้งทั่วโรงเรียนหากคุณตายหรือออกระหว่างเกม โอเค เซฟ เออ นี่เหรอ คุณสามารถค้นหาเอกสารต่างๆ ทั่วทั้งโรงเรียน เอกสารเหล่านี้ประกอบด้วยความลับของโรงเรียนและเคล็ดลับต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายของคุณ หากคุณติดขัดหรือไม่คืบหน้าเอกสารเหล่านี้อาจจะช่วยได้ เขียนไหนดูสิ คำแนะนำในการรับนิตยสาร นี่คือประกาศจากกิจการ นี่คือประกาศจากกิจการนักเรียน หากยังไม่ได้รับนิตยสารโรงเรียน กรุณามารับได้ที่ห้องเรียนหก นักเรียนใหม่และนักเรียนที่ย้ายมาจะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษให้รับสำเนานี้ เนื่องจากมีข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนและ เนี่ยไม่มีอะไรเลย เปิดได้ไหม โอ้ย มีเงา เช็คก่อน มีใครเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่า ไม่มี ห้องน้ำนี่น่ากลัวแฮะ อ้าว มีไฟด้วยสิ เอาในห้องน้ำหญิงใช่ไหม อุ้ย อ้าว อะไรวะน่ะ มองไม่เห็น เอส เอ็ม เอส แนวแนวทางที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น เพื่อจะได้รับข้อความใดๆในระดับปกติหรือสูงกว่า กุญแจ ต้องหากุญแจ มีแสงระยิบระยับ ตรงนี้ เอกสาร สถานะการบำรุงรักษาอาคาร ณ วันที่ เก้า มีนาคม การติดตั้งโคมไฟข้างเวิร์กช็อปมีกำหนดจะ มีกำหนดจะแล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้จัดเครื่องมือและบันไดหรือทั้งหมดให้เรียบร้อยหลังจากการใช้งาน สายไฟของเวิร์กช็อปอยู่ระหว่างการซ่อมแซม ถึงคนงานกรุณาปิดหม้อไอน้ำของต่างระบบอากาศ อืม เปิดไฟได้ไหมนี่ จะต้องมีแสงสว่างเพียงพอรอบตัวคุณในการรับไอเทมเอกสารหรือต่อคุณสามารถเปิดไฟในห้องเรียนได้โดยการกดที่สวิตช์ไฟจะมีไฟดวงเล็กกำกับไว้เพื่อให้คุณมองเห็นได้ง่ายในโอเค เนาะ โอเค ห้องเรียนปกติมีอะไรมั่ง คุณสามารถฟื้นฟูแต้มพลังชีวิตและพักหายใจได้โดยใช้ไอเทมต่างๆ เช่นข้าวกล่องกาแฟนมเสือเหลืองยากล่อมประสาทและชุดพยาบาลปฐมพยาบาลกดยูสโอเค ฮะกินไปแล้วเหรอ บันทึกจากประธานกรรมการบยองแทคิมเพราะเธอเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเกาหลีปะตอนแรกที่ผมบอกญี่ปุ่นน่าจะไม่ใช่ปะชื่อมันดูเกาหลีมากเลยเพราะเธอเธอถึงเพราะเธอครูถึงเอาตัวทำลายเคบีไปจากฉันฉันคิดว่าเขาโกรธกับเรื่องในครั้งนั้นมากที่เธอทำมันหกไปทั่วสวนและทำให้ต้นไม้ตายตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงพรุ่งนี้ฉันมีเรียนวิชาเคมีเธอต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เธอต้องไปขอร้องเขาหรือไม่ก็ไปเอามันเองจากตู้เซฟในห้องเก็บของโรงยิมยังไงก็ตามเด็กๆบอกว่าเขาขี้ลืมมากเขาจึงซ่อนเหรียญรางวัลที่ได้มาจากห้องเก็บของและใช้เป็นรหัสสำหรับเข้าตู้เซฟด้วย คุณสามารถ ดูที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ได้โดยใช้แผนที่ ที่ทำเครื่องหมายด้วยสีแดงหมายความว่าคุณไม่เคยไปเยี่ยมชม ตั้งนี้เอ่อในระดับความยาก เมื่อคุณเข้าใกล้ประตูที่เปิดอยู่ ราไอคอนจะปรากฏขึ้น หากคุณคลิกที่ไอคอนนั้นหรือเข้าใกล้ประตูมากขึ้น คุณสามารถเปิดหรือปิดประตูได้ หากประตูถูกล็อกไอคอนเปิดประตูจะปรากฏขึ้น เฉพาะในกรณีที่คุณมีกุญแจที่ถูกต้องเท่านั้น หากไม่มีไอคอนแสดง เฮ้ย ฉันว่ามีคนอยู่ในโรงเรียนนี้ ไม่มีหรอก นกกระดาษ กุญแจ ต้องมีกุญแจก่อน หากมีวัตถุ โต้ตอบอยู่ใกล้ ราวไอคอนจะปรากฏขึ้น คุณสามารถตอบโต้โดยการคลิกที่ไอคอน หากวัตถุเป็นเอกสารหรือไอเทม คุณจะได้รับคุณจะเห็นไอคอนที่ปรากฏขึ้นเมื่อไอเทมอ๋อ ขี้เกียจอ่านนะ ข้างในเปิด เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมีคนอยู่จริงด้วย แต่ไม่รู้ใช่คนเปล่าเข้าไปเลย สวัสดีครับ
Hmm.
อื ม
How do we get in?
จะเข้าไปยังไงกันนะ ใช่ ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะเออทำยังไง
<gasps>
โอ้
Oh my.
โอ้บ้าจริงนะฉัน
Totally scared me just now.
ฉั น ตกใจ หมดเลย พวกเธอทำให้ฉันกลัวเหมือนกัน
Oh, I've seen him.
โอ้ ฉันเคยเห็นเขานะ เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
He's a new transfer student. Hmm,
อืมงั้นเหรอ
really? Anyway, I'm
เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วนะ ไว้เจอกันนะ
See ya.
เฮ้ย ทำไมเดินงั้นนะ
I'm Sung Ah Kim.
ฉันซองอาคิมจากห้องแปด ฉัน ฮิมันเลย แนะนำตัวก่อนดีกว่า
Hmm. This was out of the blue.
นี่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แต่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ
Why did you come to school?
แล้วนายมาทำอะไรที่โรงเรียนในที่แบบนี้ล่ะ เออ นั่นไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อยเออ มันฟังดูไม่ดีเท่าไหร่นะ
Yeah?
จริงเหรอ
I'm glad that you're here.
ดีจริงจริงที่นายอยู่ที่นี่
Help me out.
มา มานายต้องมาช่วยฉัน ทำไมฉันต้องช่วย โอเค แล้วจะให้ช่วยเรื่องอะไรล่ะ อะ เป็นคนเดียน
Hmm, just something.
ก็นิดหน่อยนะ ตามมาสิ
Me.
อย่างน้อยก็
Ji and I didn't know what we were gonna
เจยอนกับฉันไม่รู้จะทำยังไงกันดี
Magic you showed up.
ข อบคุณพระเจ้าที่นายมา
Definitely have what it takes.
ไม่ว่ายังไงนายก็ต้องช่วยฉัน เดินช้าจังคุณเธอ อ๋อ ไอตรงห้องน้ำนั้นแน่เลย
Welcome.
ยินดีต้อนรับครั้งแรกที่ได้เข้ามาในห้องน้ำหญิงใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครั้งแรก
Why?
ทำไมล่ะ
Worried I
ก็ว่าฉันจะทำให้ทำอะไรไปเอ้ย ฉันลืมหนังสือไว้ในห้องเรียนอะ แต่ฉันเข้าไปไม่ได้เพราะมันล็อก
I have
แต่ฉันรู้ว่ามันมีกุญแจอยู่ในห้องเวิร์กช็อปและ
But it's
ก็ล็อกเหมือนกัน
But you
แต่นายต้องคลานไปตามช่องลมเพื่อเอากุญแจ
crawl through that
มาให้ฉัน
there and get me the keys.
ก็ได้
Thank you.
ขอบคุณ นะ
I knew that you'd help.
ฉันรู้ว่านายจะต้องช่วย แต่นาง
We'll need a ladder.
เออ เราต้องมีบันไดแล้วก็ต้องมี
Cutting tool.
มีดคัดลวดด้วย ทำไมนายไม่ลองไปหาดูอะ มีดตัดลวดไม่ใช่คัดลวด
Why don't you look around? If you look
ดูหน้าของเธอ ถ้านายมองไปรอบๆโรงเรียนนายอาจจะเจอสิ่งที่นายต้องการ
I think I saw a ladder by the auto shop earlier.
คิดว่าฉันเห็นบันไดข้างๆห้องช็อปเวิร์กช็อป
Don't you think we'll need something
นายไม่คิดว่าเราจะต้องใช้ครีมตัด หน้านางดูเจ้าเล่ห์ยังไงไม่รู้เลย หน้าต่างระบายอากาศถูกปิดด้วยมุ้งลวดโอเค แล้วก็ไปหาของเลยห้องน้ำนี้เปิดได้ยัง ยัง เราไม่คิดจะเป็นเพื่อนเลยเหรอ กลัวเนี่ยกลัวผี มันคงไม่อยู่ในห้องน้ำหรอกมั้ง ข้างๆเวิร์กช็อป ตัวไหนเข้าได้แล้วมั้ง ยัง ก็น่าแถวๆห้องนี้แหละ ไม่เป็นไร มีคนอยู่ด้วยละ แมวกำลังมองหาลูกแมวของมัน เฮ้ย ประตูไม่เปิด เอ้ย นี่ไงครีมตัดลวด อืม บันทึกจากพื้นที่ก่อสร้าง งานซ่อมแซมระบบแสงสว่างชั้นหนึ่งของอาคารหลัก การเดินสายไฟที่ห้องเวิร์กช็อปเป็นงานที่ใหญ่กว่าที่คาดไว้ จึงได้ขอให้มีการเรียกคนงานก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นและจำเป็นต้องถอดช่องระบายอากาศที่เชื่อมระหว่างห้องเวิร์กช็อป ห้องคณะกรรมศาสตร์และห้องน้ำออก โอ้ครับรีบกลับเอาบันไดไป โหเดินอย่างช้าเลย เออหวัดดี ได้มาละ
What are you doing?
ทำอะไรยังหาไม่เจอเหรอ
Find it yet?
นี่ไงมองไม่เห็นเลยไงคุณเธอ อะไร ไปะรีบๆทำให้มันจบเสร็จๆกัน เฮ้ย เอา เอา อะไรยามเหรอ ว่าแต่ทำไมยามที่นี่โหดจัง ใช่ยามไหม ปิดเองซะด้วย เย็นๆเลยครับ โอ้ ร้อนไป ปริศนาบางอย่างจำเป็นต้องแก้โดยใช้เคอร์เซอร์คุณสามารถทำงานบนพื้นนั้นได้เมื่อเคอร์เซอร์เปลี่ยนเป็นรูปมือย้ายวัตถุโอเค ปิดวาล์วแล้ว ว่าแต่ทางอื่นมีอะไรมั่ง ทางนี้ล่ะ อ๋อโอเค ปิดสองอันครบอะ ทีนี้ก็ไปทางนั้นได้ละ คุณเคยเห็นว่าตอนเด็กๆที่เราจะไปเปิด เราจะไปปิดไฟแล้วก็ต้องรีบวิ่งไป ไป เฮ้ย พลังเวทอัญเชิญ แม่งเจอคาถาอัญเชิญละ อ้าวแล้วไงต่อ พัซเซิลอ๋อ อ๋อเอาวัด งง อ้าว โอเค แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพระเอกเราไม่เอะใจเลยเหรอ เอกสาร บันทึกจากวิศวกรติดตั้ง สายไฟที่มีอยู่เดินมันเบี้ยว เดิมมันเบี้ยว และขึ้นสนิมอย่างรุนแรง น่าจะใช้เวลาอีก สองสาม วันเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ไม่ทราบสาเหตุของการขึ้นสนิม ถ้าการขึ้นสนิมทำให้เกิดการโอเวอร์โหลดจนทำให้สัญญาณเตือนต้องสามารถปิดเครื่องชั่วคราวได้ โดยการต่อปลั๊กไฟที่สามสี่ โทเค็นโลหะ โทเค็นไนท์ที่มีสัญลักษณ์โลหะอยู่ทำให้ความรู้สึกทำให้ความรู้สึกโชคดี ไปได้กุญแจละ อ้าว
Oh.
อ๋อ เป็นไร
Huh. Not bad.
ไม่เร็วนี่
Thanks a lot.
ขอบคุณมากนะจ๊ะ นี่ใช่พัดหลงต้องบาไปแล้วแน่ๆเมื่อกี้
You're not trying to
นี่นายไม่ได้พยายามจะทำให้ฉันกลัวใช่ไหม
Not that
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
Oh, but did you know?
เออแต่นายรู้ไหมโรงเรียนเนี่ยน่ะ
School
เคยใช้เป็นโรงพยาบาลมาก่อนนะ
used to Korean War.
ตอนสงเคย
Whole
ข่าวลือกันว่าเห็นมีผีสิงในโรงเรียนนี้เพราะช่วงนั้นมีคนตายที่นี่เป็นจำนวนมาก อ่านไม่ทันบางครั้ง
It could be almost true.
ไม่แน่ว่าข่าวลืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ โดยเฉพาะตอนกลางคืนแบบเนี้ย
On a night like this. Boo!
บู
<laughs> Did I scare you?
ฮ่าฮ่าฉันทำให้นายกลัวใช่ไหมเนี่ย
Stories, huh?
ฉันเดาว่านายคงไม่ชอบเรื่องผีสินะ
Oh,
อ๋อตอนนี้ประตูน่าจะล็อกหมดแล้วล่ะ
they lock all the doors after ten.
เขาจะล็อกประตูห
Lobby, that
ลังสี่ทุ่มยกเว้นล็อบบี้ห้อง
If leave,
ถ้านาย
go to the lecture.
อยากออก ต้องพยายาม
You building the lecture hall and
นายรู้ไหมไหมว่าอาคารใหม่ เอ้ย อ่านไม่ทัน อ่านเองแล้วกันนะครับ เอานี่ มันคือกุญแจห้องทางเดินนะ นายเปิดเองได้ใช่ไหม
on your way out. Go ahead. I still
นายไปได้แล้ว ฉันมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำ
Huh?
อะ
You didn't
นายยังไม่ไปเหรอ นี่เหรอ เปิด ฮัลโหล อืมอ้าว ยาม เอ้ย รู้แหละ พยายามอย่าให้ ไอ้ที่บอกว่ายามจะมาจับเราอะไรเนี่ย รอหลบยามแล้วเนี่ย คืออย่างนี้เหรอ อ้าวโดนลากเข้าห้องเลย